ดูน่ากินไหมครับดูน่ากินมากเลยครับ คุณผู้ชมครับดูน่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม สดน้ำซุป อร่อยครับไม่ต้องปรุง เจ๊หวาเย็นตาโฟตลาดน้ำดอนหวาย คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมเข้ามาดู ในร้านนะครับ ร้านนี้ผมเดินผ่านไปน้ำหอมน้ำซุปมากเลย
คนลวกก็สวยค่ะ
คนลวกก็สวยนะ
สวัสดี
สวัสดีครับผม นี่ เย็นตาโฟน่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม
อร่อยนะคะ
น้ำซุปหอมมากนะครับ นี่ ดูร้านสะอาดดูน่านั่งมากเลยครับ เย็นตาโฟราคา
นี่อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ
เย็นตาโฟราคาเท่าไหร่ครับพี่
เย็นตาโฟ ธรรมดา 50 บาท ถ้าจะเป็นโฟยำ 60 บาท เมนูต้มยำ 60 บาท แล้วก็ถ้าเป็นพิเศษ
อ่า
เมนูโฟยำต้มยำจะเป็น 70 บาท แล้วก็มีต้มเล้งต้มแซ่บค่ะ
อืม อ่า
70
เปิดขายทุกวันไหม
เปิดขายทุกวันหยุดเฉพาะวันอังคาร แล้วก็มีเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยนะคะ
อ๋อ ดูเลยครับคุณผู้ชมดู โอ้น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม
ร้านนี้อร่อยทุกเมนูนะคะลองชิมได้นะคะ
อร่อยทุกเมนูนะ อืม
ลองทานดูได้ค่ะ
ครับผมน้ำซุปหอมมากผมเดินผ่านไปเมื่อกี้ผมต้องกลับมาเลย
ค่ะ เป็นเมนูเกี๊ยวน้ำลูกชิ้นนะคะ 60 บาทนะคะ
อืม
ถ้าจะเป็นเมนูเกี๊ยวน้ำหมูแดงจะ 50 บาทค่ะ
อ๋อ คนเยอะมากครับคุณผู้ชม
อันนี้บะหมี่โฟพิเศษค่ะ
อื ม พิเศษเท่าไหร่พิเศษ60ใช่ไหม
พิเศษ60 บาทค่ะ
อืม กรีดก็บอกได้ไหมครับ เดี๋ยวยืนถ่ายแป๊บนึง
ถ้าเป็นโฟปกติจะ50 บาท ถ้าเป็นโฟยำธรรมดาจะ60
อ๋อ
บาท แต่ถ้าเป็นเมนูโฟยำพิเศษจะ70 บาทค่ะ
อืม
มีบะหมี่จับกังด้วยนะคะ บะหมี่จับกังจะ
อ๋อแบบ
บะหมี่3 ก้อนค่ะ
บะหมี่
เป็นบะหมี่หมูแดง
อืม
อันนี้เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟธรรมดานะคะ
อ๋อ
โต๊ะอะไรนะที่ไอ้ ที่ อะไรบอกโต๊ะ6ปะ เส้นใหญ่โฟ2แล้วก็บะหมี่โฟพิเศษ1แล้วก็บะหมี่น้ำ1 ใช่ใช่ บะหมี่น้ำแล้วก็มีน้ำอีกหนึ่ง อันนี้บะหมี่โฟพิเศษค่ะ
โต๊ะไหนนะคะ โต๊ะสี่แก้วมาโต๊ะห้า อันนี้
อันนี้โต๊ะ9ลูกชิ้นของเราทางร้านเป็นลูกชิ้นเยาวราชแท้นะคะ อร่อยด้วยนะคะ
เยาวราชแท้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่ลองชิมดูได้นะคะ
ครับผม
แม่หวาคะ เซเลอมี่ เซเลอมี่แก้วนะคะโต๊ะสี่ ขอแก้วหนึ่ง ครับได้ครับ
โต๊ะเก้าทั้งสองเลยนะ บะหมี่บะหมี่ เส้นบะหมี่ โต๊ะห้ามีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยนะ โมนี้บะหมี่โกยำเผ็ดน้อยไม่เอาเลือด เดียวเหรอ แล้วก็ต้มยำอันหนึ่ง โกยำกับ โกยำอ่ะเผ็ดน้อยแต่ต้มยำมาปกติ
แล้วก็มีน้ำใสใช่ไหม ทั้งหมดอ่ะ
แม่ค่อยๆมีน้ำใสแล้วก็มีเย็นตาโฟ แล้วก็มีต้มยำแล้วก็มีโกยำ เส้นหมี่ค่ะ เย็นตาโฟ ไม่เอาเมนูต้มยำก่อนไม่ใส่ถั่วงอก
เตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อันนี้ไม่ใส่ถั่วงอก อันนี้จะเป็นเมนูต้มยำค่ะ
อืม โอ้โหน่ากินมาก
เส้นเล็กต้มยำ ไม่ใส่ถั่วงอก อันนี้เส้นหมี่ขาวปลาทู
อืม
นั่งได้เลยค่ะข้างในโต๊ะว่างเลยค่ะ ข้างในเย็นนะคะ
เช้านี้เท่าไหร่ครับได้เยอะจังเลย
อันนี้50 บาท
50 บาทนะ คุ้มมาก
เป็นเมนูโกธรรมดาค่ะ50
อืม
อันนี้บะหมี่โกยำเผ็ดน้อยไม่ใส่เลือดนะ ส่ง500แล้วแป๊บนึงใส่กลับ อันนี้กากหมูทางร้านเราจะทำเองนะคะ
เขาทำเองนะครับผม
บะหมี่โกยำ
ว้าวสุดยอดเลยร้านนี้
อันนี้บะหมี่น้ำใส บะหมี่น้ำใสบะหมี่โกยำเส้นหมี่เย็นตาโฟเส้นเล็กต้มยำยำ
เอาเลย
ขอให้มาทานที่ร้านดอนหวายนะคะ มีเย็นตาโฟต้มยำข้าวหมูแดงหมูกรอบเลยนะคะ
อืม
เรียนเชิญนะคะ
อืมเปิดวันไหนบ้างเจ๊
ขอบคุณค่ะ เปิดวัน ทุกวันค่ะ ยกเว้นวันอังคารวันเดียวค่ะ
ประมาณกี่โมงเปิดกี่โมง
8 โมงวันธรรมดา8 โมงถึง4 โมงนะคะ
อืม
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์7 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม บรรยากาศสุดยอดเลยครับริมน้ำ
ตรงนี้ก็ได้นะคะพี่ทานตรงนี้
อ๋อครับผมครับเจ๊โอ้บรรยากาศได้เลยครับ
น้ำสะอาดน้ำจาก
บรรยากาศดีมากเลยเฮีย
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> โอ้โอ้นะครับคุณผู้ชม มาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวาย มาได้นะครับคุณผู้ชมมาตั้งกินเย็นตาโฟอร่อยๆนะ บรรยากาศได้เลยครับ